โรงเรียนบางละมุงก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 1 กันยายน 2491 อนุมัติโดยกระทรวงศึกษาธิการ ใช้อักษรย่อ ชบ. 10 จัดการเรียนการสอนแบบสหศึกษา ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 และ 2 โดยอำเภอบางละมุงได้แต่งตั้งนายนินนพาลัยเป็นครูใหญ่คนแรก พุทธศักราช 2497 ได้โอนสังกัดกองการศึกษาพิเศษ กรมสามัญศึกษา มีนโยบายมุ่งส่งเสริมด้านหัตถศึกษามาก โรงเรียนจึงได้รับเครื่องมือและอุปกรณ์ ทำให้โรงเรียนมีความพร้อมในการเรียนการสอนมากขึ้น พุทธศักราช 2498 ถึง 2522 โดยครูเหลือทองพันช่าง เป็นผู้บริหารที่บริหารงานยาวนานที่สุดของโรงเรียนบางละมุง
โรงเรียนราชเขาเลิก เขาก็โอนมาให้ ก็นายอำเภอก็เลยรับโอน ตั้งเป็นโรงเรียนขออนุญาตตั้งโรงเรียนก็ได้รับอนุญาตให้ตั้งโรงเรียนมัธยม ตั้งโรงเรียนมัธยมสามัญ บางละมุง สอนมัธยมสอนม.1 ถึงม.3 โรงเรียนผมนี่ผม ภูมิใจอย่างว่าผมทำไม่เหมือนโรงเรียนอื่นเขา ระเบียบเรียบร้อยการแต่งเนื้อแต่งตัว แต่งกายเนี่ยเครื่องแบบเนี่ย กางเกงเสื้อกางเกงเสื้อต้องอยู่ในกางเกง บอกว่าถ้าเธอจะเอาเสื้อออกจากนอกกางเกงเมื่อไหร่เธอก็ไม่ต้องใส่แล้วก็ไปอยู่ไม่ต้องใส่
โรงเรียนโอนมาเปิดการสอนในระดับประถมศึกษาตอนปลาย ขยายการศึกษาภาคบังคับเป็น 4 ปี ทั้งยังได้เข้าร่วมโครงการสอนทางวิทยุกระจายเสียงของกรมสามัญ พุทธศักราช 2512 ได้รับพระราชทานรางวัลโรงเรียนดีเด่น และเด็กหญิงอุทัยวรรณตั้งมั่นสกุลได้รับรางวัลพระราชทานนักเรียนดีเด่นของเขตการศึกษา 12 พุทธศักราช 2520 กระทรวงศึกษาธิการมีคำสั่งให้เปิดสอนหลักสูตรมัธยมศึกษาตอนต้น โดยยกเลิกระดับประถมศึกษา พุทธศักราช 2522 ถึง 2532 11 ปีของการบริหารงานผู้อำนวยการชาติครองชน เป็นยุคที่มีการเปลี่ยนแปลงมากมาย โรงเรียนได้รับอนุมัติให้เปิดสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย เป็นยุคดนตรี มีความรุ่งเรืองมากที่สุดทั้งวงของนักเรียนและวงของครู คนชลบุรีรู้จักทุกคน แม้กระทั่งกรมสามัญศึกษาเองก็ยังใช้บริการอยู่เป็นประจำ เป็นผู้อำนวยการที่นำโรงเรียนเข้าสู่ชุมชน และชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมมากที่สุด โรงเรียนได้รับความนิยม จำนวนนักเรียนเพิ่มขึ้นจนอาคารเรียนไม่พอเพียง ต้องใช้จิตภาวันวิทยาลัยเป็นสถานที่เรียน ในยุคครูเหลือทองพันช่าง และผู้อำนวยการชาติครองชน มีครูที่เป็นที่เคารพของศิษย์ชุมชนให้การยอมรับคือครูชิ้นพิภพลาภอนันต์
ฟุตบอลบางละมุงคลับเนี่ยเป็นคลับแรกๆของภูธร ในสมัยนั้นก็มีนักฟุตบอลทีมชาติ มีนักฟุตบอล ที่มีฝีเท้า เข้ามาร่วมกันแข่งขันกันมากมาย ชาวบางละมุงก็ได้ดูนักฟุตบอลฝีเท้าดีๆ
ฟุตบอลบางละมุงคัพเป็นการแข่งขันฟุตบอลระดับภูธรที่โด่งดังระดับประเทศ พุทธศักราช 2532 ถึง 2534 ผู้อำนวยการสมปรารถนาเนตราคม ผู้อำนวยการหญิงคนแรกและคนเดียวของบางละมุง ท่านพาโรงเรียนบางละมุงเข้าร่วมกิจกรรมลูกเสือระดับประเทศ ใช้ความเป็นสตรีปลูกฝังลูกชมพูขาวให้มีวินัยและรักสะอาด พุทธศักราช 2534 ถึง 2540 ผู้อำนวยการชุมเจต ปาลกวงศ์ ณ อยุธยา ผู้อำนวยการที่รักในเกษตรกรรม พัฒนาที่ดินศูนย์เกษตรกรรมกับครูเกษตรคู่ใจ ครูหัดอาจสัง จนเป็นศูนย์เกษตรที่อยู่ในใจนักเรียนมากมาย ทำนา เลี้ยงวัว เลี้ยงปลา ปลูกต้นไม้ร่มรื่น แม้กระทั่งเข้าค่ายลูกเสือ พุทธศักราช 2540 ถึง 2542 ดร.สุรัตน์ ชัยชมพู เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน ครั้งแรกที่โรงเรียนทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนๆโรงเรียนระดับประเทศ ได้รับการคัดเลือกให้เป็น1ใน 13 โรงเรียนของประเทศไทยในการสร้างสิ่งแวดล้อมให้มีมาตรฐานสากล จนได้รับการรับรอง ISO 14001 พุทธศักราช 2542 ถึง 2544 ผู้อำนวยการสมพงษ์มะใบ เลือดวิชาการเข้มข้น ครูตื่นตัวในเรื่องการเรียนการสอนกันมาก และมีรองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการที่ชื่อมยุรีนพาลัย ที่เคยเป็นศิษย์เก่า ขานรับนโยบายของผู้อำนวยการ ทำให้ครูรุ่นเก่าและใหม่ร่วมมือกันเดินไปในทิศทางเดียวกัน โรงเรียนได้รับการคัดเลือกเป็นโรงเรียนแบบอย่างโครงการรุ่งอรุณเพื่ออนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม สู่การเรียนการสอน และได้รับคัดเลือกเป็นตัวแทนสหวิทยาเขตอุดมศักดิ์เพื่อประเมินคุณภาพในสถานศึกษาตามแนวพระราชบัญญัติการศึกษาปี 2542 พุทธศักราช 2544 ถึง 2545 ยุคของผู้อำนวยการประสิทธิ์เหลืองทอง ผู้ที่เคยทำหน้าที่ทั้งครูผู้สอน รองผู้อำนวยการของโรงเรียนบางละมุง รู้และเข้าใจคนบางละมุงเป็นอย่างดี ผู้อำนวยการประสิทธิ์เหลืองทองทำงานตามที่ตนเองถนัดคืองานอาคารสถานที่ของงบประมาณสนับสนุนสร้างอาคารเรียน ได้รับการประเมินเป็นโรงเรียนปฏิรูปการศึกษาดีเด่นกรมสามัญศึกษา ได้รับรางวัลโรงเรียนพระราชทานขนาดใหญ่เขตการศึกษา 12 กระทรวงศึกษาธิการ พุทธศักราช 2545 ถึง 2546 ผู้อำนวยการสนั่นผาวันดี เป็นผู้บริหารคนแรกที่นำโรงเรียนสู่โครงการโรงเรียนในฝัน จนได้รับคัดเลือกให้เป็นหนึ่งเดียวของชลบุรี ให้เป็นโรงเรียนเร่งสู่ฝัน ได้รับการปรับปรุงและติดตั้งวัสดุอุปกรณ์อนุรักษ์พลังงานโดยโครงการอาคารของรัฐ กองทุนเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงาน กระทรวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อม ได้เข้าร่วมโครงการเทคโนโลยีสะอาดของสถาบันสิ่งแวดล้อมไทย ได้รับรางวัลโรงเรียนดีเด่นที่จัดระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน พุทธศักราช 2546 ถึง 2551 ผู้อำนวยการวิษณุผสมทรัพย์ จัดได้ว่าเป็นยุคที่มีการเปลี่ยนแปลงมากที่สุด โรงเรียนก้าวเข้าสู่ศตวรรษที่ 21 อย่างสง่างาม พัฒนาโรงเรียนจนเป็นแบบอย่าง โครงการโรงเรียนในฝัน นำรูปแบบวิธีการไปเผยแพร่ทั่วประเทศ จนไม่มีใครไม่รู้จักโรงเรียนบางละมุง และยังเป็นยุคที่มีการเปลี่ยนแปลงด้าน ICT มากที่สุด ศึกษาดูงาน ปรับเปลี่ยนพัฒนาทั้งอุปกรณ์ ครู นักเรียน จนกระทรวงศึกษาธิการยกย่องเป็นโรงเรียนผู้นำการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศระดับประเทศ นำเสนอผลงานในการประชุมระดับนานาชาติอยู่เป็นประจำ ได้รางวัลดีเด่นการจัดกิจกรรมของสถานศึกษารักการอ่านสารสู่ฝันด้านส่งเสริมนักประดิษฐ์ ได้รับพระราชทานรางวัลดำเนินกิจกรรมปลอดบุหรี่ดีเด่นของกระทรวงสาธารณสุขได้รับการประเมินภายนอกสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา พุทธศักราช 2551 ถึง 2552 ผู้อำนวยการยงยุทธลำไยเป็นผู้อำนวยการเป็นยุคแห่งการบริหารงานแบบกระจายอำนาจ ครูหัวหน้างาน มีเอกภาพในการทำงาน และการทำงานร่วมกันเป็นทีมมากที่สุด โรงเรียนบางละมุงเริ่มแสดงศักยภาพทักษะทางวิชาการของนักเรียนในระดับภาคและระดับประเทศได้อย่างโดดเด่น พุทธศักราช 2552 ถึงปัจจุบัน ผู้อำนวยการวรากรรื่นกมล สานต่อความรุ่งเรืองและพัฒนาสู่สากล โดยใช้ครูต่างประเทศมาสอนร่วมกับครูไทย มีแนวคิดพัฒนาบุคคลสู่ความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์แบบไทย และคิดไกลสู่สากล และยังมีเป้าหมายที่จะทำให้โรงเรียนบางละมุง เป็นโรงเรียนที่น่าอยู่ น่าเรียน มีความโปร่งใสและปลอดภัย สร้างคนมีน้ำใจ เป็นบันไดสู่ความสำเร็จของบุคคล จากวันนั้นถึงวันนี้ บางละมุงเป็นสถานศึกษาที่ปู่ย่าตายาย พ่อแม่และลูกๆของเรา ได้เข้ามาพัฒนาทักษะชีวิตจนเลือดชมพูขาวแข็งแกร่งในสังคม เป็นที่ยอมรับทั้งในประเทศและต่างประเทศ ผลของการจัดการเรียนการสอนที่มีมาตรฐาน มีความมุ่งมั่น ทำให้ทุกสนามการแข่งขันของครูและนักเรียนโรงเรียนบางละมุง เป็นที่เกรงขามของคู่แข่งเสมอ ได้รับรางวัลชนะเลิศ การออกแบบการจัดการเรียนการสอนด้วยเทคโนโลยีสารสนเทศ ของกระทรวงศึกษาธิการระดับประเทศ ปี 2551 ได้รับรางวัลรองชนะเลิศ การออกแบบการจัดการเรียนการสอนด้วยเทคโนโลยีสารสนเทศของกระทรวงศึกษาธิการระดับประเทศ ปี 2552 นักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศ ประเภทมัธยมศึกษาตอนปลายระดับประเทศ ในการแข่งขัน Thailand Local Think Quest Competition ซึ่งเป็นการทำโครงงานบนเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ปี 2553 ได้รับรางวัลเหรียญทองการแข่งขันทักษะวิชาการ การแสดงทางวิทยาศาสตร์ ไซโชว์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4-6 ระดับประเทศ ปี 2553 ได้รับรางวัลเหรียญทองการแข่งขันทักษะคอมพิวเตอร์ การสร้างเว็บไซต์ด้วยโปรแกรม CMS ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4-6 ระดับประเทศ ปี 2553 ได้รับเกียรติเป็นตัวแทนประเทศไทย จัดนิทรรศการบรรยายวิชาการ ในวันครูโลก ปี 2552 และปี 2553 ใช้เทคโนโลยีเว็บ 2.0 เพื่อการเรียนการสอนจนประสบความสำเร็จ กระทรวงศึกษาธิการให้เป็นตัวแทนประเทศไทย ในการวางแผนจัดการศึกษาร่วมกับประเทศต่างๆในอาเซียน รางวัลเกียรติยศต่างๆ ได้รับเป็นผลมาจากความสามัคคี การทำงานเป็นทีม มุ่งมั่นพัฒนาลูกชมพูขาวให้มีทักษะชีวิตที่ดีเป็นมาตรฐานสากล จากวันนั้น ถึงวันนี้ 62 ปี เราเดินไปข้างหน้าตลอดเวลา ทุกยุค ทุกสมัย การพัฒนาของโรงเรียนบางละมุง จึงเป็นโจทย์ที่ท้าทายผู้บริหารและครูว่า สมุดบันทึกหน้าต่อไป จะบันทึกว่าอย่างไร